ป่วนดีจริงๆครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ สุโขทัยครับต่อบอลกันจังหวะนี้ ข้างหน้าขยับเอาครับแทงตามช่องทะลุขึ้นมาแล้วสุโขทัยยิงลูกนี้มีเสาสองชาร์จแล้วเรียบร้อยเลยครับเข้าประตูไปครับ โอ้ยเรียบร้อยหรือเปล่าครับ ไม่มีสัญญาณจากผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ อนุชิตเงินบุคคลครับยิงเข้าไปแล้ว
โอ้เรียบร้อยแล้วก็ขาก็ไปด้วยเหมือนกันเลยครับโดนโคนเสาเข้าไป โอ้เดี๋ยวต้องดูครับว่าล้ำหน้าอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมีเช็คอยู่แล้วครับแต่ว่าตอนนี้เฮไปก่อนแล้วครับค้างคาวไฟ
โอ้โห รับรอจังหวะรอโอกาสครับแล้วดูครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าครับ ลูกนี้ ไม่ล้ำเลยครับถ้าอย่างนี้แทงออกมาแล้วดูจังหวะนี้ครับ ก้ำกึ่งครับเดี๋ยวต้องไปตีเส้นกันอีกทีครับแต่ว่า อนุชิตเงินบุคคลนี่สไลด์ยิงเข้าไปแล้วครับ
แต่ที่โอ้โหนี่คือเสียวตอนขาเข้าไปตรงเสาเนี่ยนะครับโอ้โหดูครับ มันกล่องดวงใจพอดีโอ้ถ้าแรงกว่านี้นี่ โอ้โหไม่อยากจะบรรยายเลยครับผู้ชายนี่รู้ดีครับดูครับเข้าไปแบบนั้น โอ้แต่ว่าก็เทไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยเช็คครับ วี เอ อาร์
โอ้แนวรับ บีจี ปทุมมาพลาดช็อตนี้ครับ สำคัญเลยครับ